สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมและวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Epic Seven กันเช่นเคยกับการอัปเดตประจำวันที่ ห้า เดือนหนึ่งนะครับ เป็นอัปเดตครั้งแรกในปีนี้ อ่าซึ่งวันนี้เป็นการอัปเดตในส่วนของแสงมืดตัวใหม่ แล้วก็การการเปลี่ยนคลาสของเจน่านั่นเอง ซึ่ง skill ทั้งสองคนนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเรามาดูกันดีกว่านะครับอ่าเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของหมอเลกันก่อนดีกว่านะครับ แสงมืด นี่นะครับผู้แสงหาผู้แสวงหาความตายเลนะครับ เป็นธาตุมืดผู้ประสานจิตโซวิเวอร์นะครับ stat speed ร้อยหนึ่งเลือดหกพันโจมตีหกพันเอ้ยไม่ใช่โจมตีหกร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วก็ป้องกันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ มาดู skill กันดีกว่า
死の匂いがするね。
มาดูกันที่ในส่วนของ skill แรกกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ยาวมาก skill นี้นะครับจะเป็นการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวนะครับ โดยมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ที่จะทำให้หลับนานหนึ่ง turn นะครับ ก่อนที่จะจุดระเบิดพิษร้ายแรงที่ที่เป้าหมายได้รับเมื่อจบ turn นะครับ ซึ่ง skill นี้เนี่ยจะไม่สามารถทำให้เกิดการโจมตีประสานได้ด้วยนะครับ พิษร้ายแรงก็คืออ่าพิษของชาลูนเนาะ แล้วก็ถ้ากด Soul Burn จะเพิ่มโอกาสเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ
私が来たからには安心していい。いいサンプルが得られそう。生と死、どちらを望む？
skill ที่สองนะครับจะเป็นการ buff ในการเพิ่มเกรดของฝั่งเราทั้งหมดนะครับ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มประสิทธิผลนานสอง turn ด้วยอีกทั้งเนี่ยยังจะมอบ buff ใหม่นะครับ แพร่โรคระบาดให้แก่พันธมิตรทั้งหมดยกเว้นในส่วนของตัวเรเองเนี่ยนานสอง turn นะครับ โดยการแพร่โรคระบาดนี้นะครับจะเป็นการที่เราเนี่ยหลังจากที่เราโจมตีใน turn ของตนเองเนี่ยจะทำการมอบพิษร้ายแรงนานสอง turn นะครับ โดยเอฟเฟกต์นี้เนี่ยจะไม่ทำงานหากเป็นการโจมตีเพิ่มเติมหรือโจมตีโต้กลับหรือจะเป็นโจมตีประสานนะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์แพร่โรคระบาดเนี่ยไม่สามารถลบล้างได้ด้วยอ่า
患者が来たね。私が来たからには心配いらない。
いいサンプルが得られそう。
มาต่อที่ในส่วนของอ่า skill ที่สามนะครับหมอกแห่งความตาย จะเป็นการโจมตีนะครับโดยมีโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูทั้งหมดเนี่ยหลับนานหนึ่ง turn นะครับ แล้วก็มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ที่จะทำให้ติดพิษร้ายแรงนานสอง turn นะครับ ก่อนที่จะทำ damage เพิ่มเติมเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบาดแผลที่เป้าหมายได้รับด้วยนะครับ นอก นอกจากนี้เนี่ยยังจะมอบ turn เพิ่มเติมให้แก่ผู้ใช้ skill ด้วย โดยหากเราอัพ skill เนี่ยจะเพิ่มเป็น สิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่จะหลับเนาะ
終わりの先に何がある。見てみたいと思わないか。死の匂いがするね。
แล้วก็ไอ้ทำให้เพิ่มเติมเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบาดแผลเนี่ยก็คือไอ้เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์อย่างของลาวิลนะครับ อ่า ว่าลาวิล ไม่ใช่ลาวิล ลาวี ลาวี ลาวีอยู่ไหนอะ อ่านี่ อย่างบาดแผลอย่างนี้นะครับ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของเซตอาวุธเหมือนกันก็ใช้ได้เช่นกันนะครับ เหมาะกับเล่นกับเบเลียนที่ใส่เซตนั้นอะแล้วก็ลาวีหรือตัวที่สามารถทำบาดแผลได้ แล้วก็ตัวที่สามารถแปะพิษร้ายแรงได้นั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ในส่วนของตัวหนึ่งอย่างเช่น อ่า เซน่าเปลี่ยนคลาสนะครับ อ่า
許しはしません。
มาดูที่ skill แรกก่อนนะครับ skill นี้นะครับจะเป็นการโจมตีศัตรูหนึ่งตัวมีโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้มึนงงนานหนึ่ง turn
抵抗しても無駄です。私を信じてついてきてください。
skill ที่สองนะครับจะเป็นการไล่เวทนะครับลดพลังโดยมีโอกาสอย่างละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด เอ่อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะลดระยะเวลา buff ของศัตรูทั้งหมดนานหนึ่ง turn นะครับแล้วก็มอบ buff ใหม่หิมะกัดนานสอง turn ด้วยนะครับอีกทั้งเนี่ยยังมอบภูมิคุ้มกันให้แก่เพื่อนเราเนี่ยนานสอง turn เช่นกัน แล้วก็หากใช้ soul สองดวงนะครับจะได้รับ extra turn นั่นเอง หิมะกัดเนี่ยจะเป็นการที่เราฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถรับผลเอฟเฟกต์ลด share damage ได้ หรือลดเอ้ยเอฟเฟกต์ลด damage หรือ share damage ได้นะครับ โดยเอฟเฟกต์นี้เนี่ยไม่มีผลต่อเอฟเฟกต์จำกัด damage ที่ได้รับนะครับ แล้วก็มีผลต่อฮีโร่เท่านั้นด้วยเอฟเฟกต์นี้เนาะ
懺悔の時間です。許しはしません。懲罰します。より多くの人々を救済します。
คือมันต้องมี buff ก่อนใช่ไหม ใช่หรือ
罪人に待つは破滅のみ。逃げられると思わないことです。
ศัตรูน่าจะต้องมี buff ก่อนนะครับ ถึงจะมอบ buff นี้ให้เนาะ ในการคาดเดา มาต่อกันที่ในส่วนของ skill ที่สามนะครับ เป็นการโจมตีศัตรูทั้งหมดเลยนะ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะลดพลังป้องกันนานสอง turn แล้วก็ก่อนที่จะมีโอกาส เก้าสิบห้า ป่ะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ที่จะสุ่มลดความพร้อมรบ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เออ ก็เยอะอยู่นะ ถ้าแบบได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมานี่ก็คือเกือบครึ่งหลอดเลยนะ
悪人を断罪して弱き者を守り抜きます。許しはしません。私は引きません。確固たる目標が待ってるから。より多くの人々を救済します。
ก็และนี่ก็คือ ในส่วนของ เอ่อ ฮีโร่เปลี่ยนคลาสใหม่อย่างเจน่าเนาะ
来訪者よ、与えられし命。
ซึ่ง ในส่วนของตู้กาชานะครับ จะเป็นหมอเรในสัปดาห์นี้เนาะ ซึ่งตู้หมอเรเนี่ย จะอยู่อีกประมาณหนึ่ง หนึ่งเดือนไหม ถ้าจะไม่ผิดน่าจะหนึ่ง หนึ่งเดือนนะ นะครับ ก็ใครที่อยากได้คุณพี่หมอคนสุดหล่อคนนี้ก็อย่าลืมมาตามหาด้วยแล้วกันนะครับ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม อ่า มีเนื้อเรื่องเสริม เนื้อเรื่องเสริมหิมะอันนี้นะครับ อีเวนต์รีรัน เปิดสัปดาห์ที่สองแล้วนะครับ บอกเลยว่าดีมาก ได้รับของฟรีด้วยตรงหมู่บ้านตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็เพิ่มเนื้อหาใหม่ หรือว่า เอ่อ อีเวนต์อันนี้นะครับ เป็นของ เอเลนา ของเบียร์น้ำนะครับ ในปีที่แล้วเนาะ จะปีต้องปีก่อนนู้นเลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของเปิด Arena Season ใหม่นะครับ
いいものがたくさんありますよ。
Indomitable มาพร้อมกับเซตอาวุธประจำซีซั่นนี้ได้แก่
どうぞゆっくり見てくださいね。
ได้แก่เซต speed นะครับ เดี๋ยวนะ Arena ได้เปิดวันไหนนะ ยังปีซีซั่นอยู่อีกเหรอ อ๋อ น่า น่าจะจบ จบ week นี้นะครับ จบ week นี้จะเปิด Arena ซีซั่นใหม่มาพร้อมกับเซต speed เนาะ ออฟเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจ อืม อืม น่าสนใจ น่าสนใจอยู่ น่าสนใจอยู่ เดี๋ยวก็รอซีซั่นเปิดแล้วกันนะครับ แล้วก็คอยดูออฟกันอีกทีหนึ่งเนาะ นอกจากนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ
万物の図書館よ。
ตู้กาชารอบนี้ก็เป็นในส่วนของเอเลนากับอีลีนานะครับ
来訪者を歓迎したまえ。
ใครที่อยากได้สาวๆ ทั้งสองคนก็อย่าลืมมาเปิดกันด้วยนะครับ น่าจะหมดแล้วสำหรับวีคนี้ อ่า ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม